ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อครูพิม
ชื่อภูพิงค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำหมักนมสดกันใช่ไหมคะ ค่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะน้องภูพิงแนะนำหน่อยค่ะ
นำ
นม มีนม
ดีเต้ว
มีนมกี่กล่องคะ นับให้หน่อย อันนี้เป็นนมจืดกี่กล่องคะ
สี่
เอ้ย
สาม
ขออีกรอบนึง
ห้า
นับ
หนึ่งสอง
ห้านมจืดห้ากล่องใช่ไหมคะ นมเปรี้ยวหนึ่งกล่อง แต่ว่าสัดส่วนที่เราใช้อะค่ะ เราจะใช้นมจืดห้ากล่อง แล้วก็ใช้นมเปรี้ยวแค่ครึ่งกล่องพอ เพราะว่านมเปรี้ยวเนี่ยเอาแค่ไปเป็นจุลินทรีย์ในการย่อยเฉยๆ แค่นั้นเอง แล้วก็จะใช้น้ำตาลทราย
น้ำตาล
ไม่ต้องทานค่ะ น้ำตาลทรายทานไม่ดีนะคะ เป็นเบาหวานนะคะ ใช้น้ำตาลทราย5ช้อนอ่ะ อันดับแรกน้องภูพิงเทนมจืดค่ะ
ไม่ใช่
จับอันนี้ไว้ด้วยค่ะ
มันต้อง เอง ช่วย
อย่าให้หกค่ะ ห้ากล่อง
หนูก็ทำไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่ะ
แม่ไม่ช่วยหนูจับอ่ะ
จากไหนอ่ะ
จะจับขวด
อันนี้
หนูจะ เสร็จแล้วหนึ่งตอน
เสร็จแล้วหนึ่งกล่อง ต่อไปกล่องที่สอง ว้ายดิ หมดไหมคะ
เออ
กล่องที่เท่าไหร่หมดคะ
ตัดซี่ของบท
ต่อไปกล่องที่สาม
ตัดที่ขา ตัดที่สี่ตัดที่ห้า ตัดที่หกเป็นตอนถดอัน ต่อด้วยน้ำเปรี้ยว
เดี๋ยวแม่ช่วยเท
หนูทำน้ำหมูทำไม่ได้เลยนะเอาไปเอาห้าต่อมาใหม่ ตัวที่สุดท้าย
กล่องสุดท้ายกล่องที่ห้าค่ะ เอ้ยนมหมดอายุนะคะ อันนี้เป็นนมหมดอายุนะคะ น้องทานไม่ทันค่ะ พอดีทาน นม สลับกันหลายยี่ห้อน้องพิงนมหมดอายุแล้วค่ะ
หนูเนี่ยไปดูไปใจ
ใช่ เดี๋ยวนมเปรี้ยวคุณแม่จะเป็นคนเติมให้นะคะ เพราะ
ไม่เอา
ว่าใช้แค่ครึ่งกล่องลูกเดี๋ยวหนูกะไม่ถูกนะคะ
มือมันติด
มันจะล้นไหมนะ
แม่ตัก
โอเค ต่อไปน้ำตาลทราย5ช้อน ช้อนอยู่ไหนเอ่ย
ทำที่ไหน
โอ้ยช้อนเต็มๆเลยค่ะ ช้อนเต็มๆค่ะหนึ่งช้อนที่หนึ่ง ได้ไหมคะ
เอฟ
ยังไม่ทันออกมา
ช้อนที่หนึ่ง ช้อนที่สอง
ช้อนที่สอง
มันจะว่าไปไหม ช้อนที่สองช้อนสา
ช้อนที่สาม
ม ช้อนที่สี่
แล้วก็ช้อนที่ห้า
เอาช้อนที่ห้า
ใช่ โอเคค่ะเอ้ยคนให้เข้ากันนะคะ
บอลเห็นแล้วแม่
ตัดเตอร์เปิดที่
โอเคค่ะเก็บ นั่งดีๆถ่ายอย่าเพิ่ง5 4 3 2 1
2 1
ค่ะเทส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะแล้วก็นำไปใช้ได้เลยไอ้ตัวน้ำหมักนมสดอะไร
อะไรอ่ะ
จริงๆ ผู้ขาเอาใหม่ได้ปะ
ได้ไหม
โอ้ยไม่ตก
2 1เริ่ม
ปูด
ไม่ได้อะ เราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะก็นำไปใช้ได้เลยเราใช้ประมาณ 5 ช้อน ต่อน้ำ1 ลิตรนะคะฉีดพ่น คือ จะเอาไปพ่นอะไรนะลูกฝรั่งก็ได้นะก่อนที่เราจะห่อค่ะเราพ่นแล้วผิวเขาจะนวลขึ้นสวยขึ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเนื่องจากเรามี
แม่พูดแต่ไทยดู
พูดกับภูผาค่ะ
พูดแต่มาน้อยเหรอ
เรามีนมเหลืออยู่ปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะทำแล้วก็จะไปฉีดพ่นใบ ที่สวน
ฉันไม่รู้หรอกมันมีจริง
พ่นที่ใบเลยอะค่ะไม่ได้เก็บไว้พ่นแค่เฉพาะลูกมันอย่างเดียวเนาะ
มีหลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์เลยนะ
ใช่เพื่อเป็นการบำรุง
แม่จ๋ามีหลายคนที่เป็นยูทูบเบอร์เลย
แล้วก็ขอ มีหลายคนใช่ไหมคะ
ไม่ ใช่
เราก็จะจบคลิปนี้ด้วยน้ำหมักนมสดที่เราทำเองนะคะ เป็นอาหารทางใบให้กับทางพืชที่พืชแล้วก็ต้นไม้ในสวนเรา
หนูตดอ่ะ
2 1เริ่ม
ค่ะคลิปนี้ก็ตะกุกตะกักหน่อยนะคะพอดีมีผู้ช่วย สายฮาค่ะปล่อยมุกตลอดเวลา ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะอย่าลืมอะไรนะคะ อย่าลืม
ตดตด
กดไลค์
ตด
กดไลค์กด
ไม่ใช่ตด
อะไรล่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามน้องภูพิงด้วยนะคะ
ก ดติดตามของภูหาด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายที่
อะไรล่ะ